สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลินอยู่ที่สถานที่เลี้ยงอีกที่หนึ่งนะคะ ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ อันนี้เดี๋ยวลินจะให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าลินมาเดินสำรวจงานที่ตั้งไว้แต่สรุปว่ามันมีตัวเล็กๆจิ๋วๆอะค่ะ เข้าไปอยู่บนถาดด้านใน แต่ด้านล่างเนี่ยลินเอาปากหมูมาใส่ไว้นะคะ เพราะว่าลินได้ขอนผุมาก็เลยต้องมาทำรังเลี้ยงเองจะให้เพื่อนๆดูด้านนี้ค่ะ นี้เป็นปากทางเข้านะคะ ก็เป็นพันธุ์ปากหมูปกติเลย แต่ลินก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมด้านบนถึงมีตัวเล็กๆจิ๋วๆเข้ามาอยู่ได้ เดี๋ยวลินจะเฉลยให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสมบูรณ์ของปากหมูด้านล่างกันก่อน ตามมาเลยค่ะ มีเสียงใบไม้เยอะนิดนึงนะคะ ตอนนี้ ใบต้นยางร่วงเต็มเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านล่างยังแข็งแรงอยู่นะคะ สมบูรณ์นะคะ ยังไม่มีการโจมตี อ๋อ ไม่ค่อยได้มีเสียงเลย ยังมีตัวอ่อนนะคะ ตัวเยอะอยู่ค่ะ ค่ะ สมบูรณ์อยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปดูด้านบนกัน โอ้ เห็นนางพญาด้วย มาเพื่อนๆดูนางพญากันก่อน นี่ค่ะ นางพญาอยู่ตรงนี้ อ้าว เดินไปไหนแล้ว ยังอยู่ ยังอยู่ เอ๊ะ เพื่อนๆไม่เห็นแน่เลยอะ อยู่ลึกเกินไป ไม่เป็นไร เนี่ย นางพญา <laughs> เราปิดก่อนนะคะ ปัญหาคือตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ถาดที่เราทำมา สรุปว่านี่ค่ะ มันมีรอยไม้แตกค่ะ ก็เลยทำให้เจ้าจิ๋วๆเนี่ยเข้าไปอยู่ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเป็นพันธุ์อะไร ลินดูแล้ว แต่เดี๋ยวลินจะถ่ายให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ เป็นไข่แผงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สมบูรณ์นะคะ มีอาหารน้ำหวานพร้อม แผงไข่เติบโตขึ้นค่ะ ขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่ขึ้นค่ะ เติบโตขึ้น มาเรื่อยๆ เต็มพื้นที่นะคะ ปากหมูหมดสิทธิ์แล้ว ไม่สามารถขึ้นมา วางน้ำหวานบนนี้ได้ อันนี้เราก็จะปล่อยให้เป็น ของไข่แผงนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลินจะ ลินจะทำถาดน้ำหวานมา มาติดให้ปากหมูใหม่ แล้วก็ อาจจะตัด รังนี้ออกไปนะคะ ค่ะ วันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวลินจะทำคลิปใหม่ๆมาให้ชมอีกนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ลินด้วยนะคะ ลินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ